สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นจะมารีวิวแผ่นรองเมาส์จากทาง Kingston HyperX นะฮะ ที่จริงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ต้องเรียก Kingston ก็ได้เนาะเพราะว่าสังเกตไม่มีคำว่า Kingston เลย เพราะเขาทำแบรนด์ออกมาแยกมาเป็น HyperX อย่างเดียว ก่อนหน้านี้พี่แว่นเคยรีวิวหูฟัง ชื่อว่า HyperX Cloud ไปแล้วนะผมตอนนี้เป็นแผ่นรองเมาส์นะนี่แพ็กเกจ นะก็จะเป็นแบบแพ็กเกจกระดาษแข็งบางๆ ข้างหน้าก็จะมีรูปโลโก้สินค้าอยู่ที่หน่อย ชื่อรุ่นว่า SKYN นะฮะ S K Y N น่าจะอ่านว่า SKYN ด้านข้างไม่มีนะ <laughs> มีข้างหลัง เขาเขียนไว้เลยว่า feel the control นี่ feel the control ก็นี่สามารถลูบๆได้ว่าข้างในไอ้ทีนี้ว่าแผ่นรองเมาส์มันหน้าตายังไง เขาบอกว่ามีทั้ง control ทั้ง speed นะฮะ control ก็จะเป็นรูปแบบรูปเป้ารูป crosshair นะฮะ ส่วน speed ก็จะเป็นรูปนี่รองเท้าวาร์ป หรือ <laughs> เปล่าวะ <laughs> เหมือนรองเท้าวาร์ปของ Dota ทู เลยนะ เป็นปีกอะฮะแพ็กเกจเนี่ยดึงแล้วขาดเลยนะฮะ ปับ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 ดึงออกมาก็จะเป็นกระดาษแบบปุ๊บขาดเลย แล้วมาก็จะมีสองแผ่น หน้าตาประมาณนี้นะฮะ บางเฉียบเลยนะฮะ speed กับ control ไม่รู้ว่าในในภาพเนี่ยจะเห็นความแตกต่างในระยะผิวเผินหรือเปล่า ถ้าอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ speed อ่าอันนี้ speed อันนี้ control speed เนี่ยเนื้อผิวผิวจะละเอียดกว่า ส่วน control เนี่ยตรงมือพี่แว่นเนี่ยเนี่ยชูสามนิ้วเนี่ยมันจะหยาบกว่านะฮะ หน้าตาเหมือนกันนะฮะ ความบางของเขาครับปุ๊บทำไมถึงออกแบบได้บางขนาดนี้ฮะ เพราะว่า เขาอะออกแบบมาให้ ให้สามารถถอด นี่ฮะ ดึงออกมาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแบบมันก็ไม่เป็นกาวนิดนึงอะฮะนี่ฮะ เพื่ออะไรครับ พอดึงมาแล้วสมมตินะติ้งต่างปั๊บปั๊บปั๊บดึงออกมาเนี้ย ก็มาแปะกับโต๊ะของเรา สมมุติว่าแว่นดึงแล้วใช่ป่ะปุ๊บมันก็จะแบบติดแนบเลย มันก็จะแนบกับ กับโต๊ะที่เราเล่นเกมนะฮะเหมือน ประดุจแบบเหมือนเป็นพื้นผิวของโต๊ะนั้นๆเลยนะครับผมอันนี้แว่นขออนุญาตไม่ไม่แกะนะครับผมอธิบายให้เข้าใจเขาจะเป็นมานี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับแกะง่ายๆครับ นี่ครับดึงออกมา ปุ๊บ นี่ ประมาณนี้เนาะ รอบนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างอ่า speed กับ control อันนี้คือ speed นะฮะ สังเกต texture ของมัน ชัดเปล่าเอ่ยคีรอต นี่ speed นะฮะ
สีต่างกันอยู่
อ่ามันจะมันจะละเอียดมากครับ ส่วน control ละเอียดนี่ฟังเสียงขูดนะ ฟังอ่า control อ่าเสียงใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย เสียงทุ้มๆอันนี้มาเสียงแหลมเลยเพราะว่า control มันก็จะจะสากกว่านะครับผมพี่แว่นลองเอาเมาส์วางดูนะครับ ข้อดีของแผ่นบางก็คือมันน้ำลายกระเด็น มันมัน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เราเล่นไปกับพื้นโต๊ะเลยนะครับผมส่วนข้อเสียของมันก็คือจะไม่ได้รับความสัมผัสที่นิ่มนวลบางคนถนัดกับแผ่นผ้าที่แบบเป็นฟองน้ำนุ่มๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยชินกับพวกแผ่นที่เป็นแผ่นแข็งอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะดูความลื่นของเขาอันนี้คือแผ่น speed นะฮะ ส่วนแผ่น control นะฮะเดี๋ยวแว่นขอลองจับความรู้สึกดูก่อน เอาตรงนะตั้งแต่พี่แว่น test ของมาไอ้พวกที่เป็นแผ่นแข็งเนี่ยไม่ว่าจะออกไม่ว่าจะออกแบบ surface texture ให้มันหยาบ แล้วก็ ไอ้หยาบยังไงให้มัน control ขนาดไหนท้ายสุด feeling ที่มันได้ออกมาคือมันมันก็ไวอะ get ปะ หรือว่าคีล้อรู้สึกเหมือนกันปะคือไม่รู้ว่า feeling ออกมามันก็ไวฮะแต่แต่ไอ้ control อันเนี้ย โอเคความต่างของมันก็คือ สัมผัสเวลาที่เมาส์เลื่อนออกไปเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ หน่วงมากกว่าเจ้าตัวนี้อยู่เล็กน้อยเท่านั้นจริงๆครับเล็กน้อยจริงๆ ตรงอุ้งมือตุ้งเวลาเราเราลากอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันแบบเหมือนมีอะไรแบบ ลังไว้นิดนึงฮะแตกต่างจากตัว speed เนี่ยมันจะมันจะวืดไปเลยมันจะลื่นไปเลยเนี่ยฮะ ในเรื่องของการใช้ gaming gear เนี่ย พี่แว่นอธิบายทุกคลิปว่ามันไม่มี ถูกไม่มีผิดไม่มีว่าแพงและดีถูกและห่วยอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกเป็น feeling ล้วนๆนะครับผมอย่างเจ้าตัว Kingston HyperX SKYN ตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับคนที่รักกับ mouse pad ที่แบบบางๆนะฮะบางๆเอาไว้ติดกับโต๊ะเลยให้มันรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโต๊ะเล่นเกมของเราเลยนะผมใครที่ชื่นชอบ mouse pad แบบนี้นะฮะเจ้าตัว Kingston HyperX SKYN ตัวนี้ก็ทำออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะผมใครที่ไม่ชอบก็อาจจะต้องข้ามไปนะเพราะว่าเพราะว่า mouse pad แบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆ แล้วไม่ไม่แน่ใจว่าพอลอกกาวไปแล้วอะลอกใหม่แล้วติดใหม่อะได้กี่ครั้ง แต่น่าจะได้มากกว่าครั้งสองครั้งอยู่แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าถ้าติดแล้วมันน่าจะติดเลยเพราะมันเป็นกาว นะครับผมว่าติดแล้วก็ต้องคิดดูดีๆหน่อยนะฮะแต่ที่แน่มีอยู่สอง สองแผ่นในแพ็กเกจเดียวกันก็คือ Speed แล้วก็ Control สำหรับ HyperX SKYN ตัวนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถสามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำนะฮะแรกๆ Kingston HyperX อาจจะหาซื้อยากหน่อยเนาะทีร้อนเนาะเพราะว่า Kingston เข้ามาจากตลาด Memory อ่า Memory ก็เป็นพวก แรมพวกเอ่อ หลักๆก็เป็น แรมก็แล้วมี เอส เอส ดี บ้างหลังๆมาแรกๆอาจจะต้องหาซื้อตามร้านแบบ Memory Today อ่า Memory Today ที่ Fortune อะไรเงี้ยร้านที่เป็นขาย Memory หลังๆมาน่าจะมีขายเยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น แผ่นรองเมาส์หรือหูฟังที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงพี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ที่ต้อง ยอมรับความจริง เสียดีกว่า บอกลาความโหดร้าย เขาดาวสู่ วันที่ดี